ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ร้านเราได้จับขิมตัวนี้เพราะว่าเป็นขิมที่ราคาสูงนะครับเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยราคาประมาณ 50,000 บาทวันนี้เราอยู่กับขิมตัวหนึ่งครับที่มีความอลังการมากๆตัวหนึ่งที่ผมเจอมานี่คือขิม 13 หย่องครับ ขิม 13 หย่องตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีความมากกว่า 13 หย่องทั่วไปนี่ก็คือมีเสียงเบสเพิ่มมาแล้วก็มีเสียงสูงเพิ่มมาอีก 3 แถวด้านบนนะครับต้องบอกว่าขิมตัวนี้จริงๆไม่ใช่ของร้านเรานะครับแต่เป็นของลูกค้าที่ส่งเข้ามา service เพราะว่าอยากได้ให้เราเทียบให้เป็นพิเศษนะครับต้องการความตรงลูกค้าต้องการความพิเศษคือต้องการเล่นคีย์ A ด้วย ต้องบอกว่าขิมปกติเนี่ยอาจจะเป็นคีย์ B flat หรือคีย์ C นะครับแต่สำหรับท่านใดเนี่ยอยากได้คีย์แปลกๆคีย์ F คีย์ G คีย์ A อย่างเงี้ยเราทำให้ได้ทุกคีย์นะครับก็ตัวนี้ service ไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นขิมของอาจารย์ท่านหนึ่งที่หลายๆคนพูดชื่อไปเนี่ยทุกคนรู้จักหมดนะแล้วก็เป็นต้นแบบของขิมร้านเราด้วยนี่คือฝีมือเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะ ไม่ใช่ของร้านเราแต่ผมเนี่ยก็พยายาม Copy ให้ได้แบบนี้ถามว่าทุกวันนี้ทำได้ไหมก็ใกล้เคียงนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากที่จะมาอัปเกรดขิมที่มี9หย่อง7หย่อง11หย่อง13หย่องแต่อยากได้เสียงเบสเพิ่มขึ้นเสียงสูงเพิ่มขึ้นสามารถติดต่อ inbox มาได้นะครับผมรับทำด้วยตรงนี้ก็ผมไม่ได้ทำเองแต่ผมเป็นคน QC แล้วก็มีช่างช่วยทีมงานช่วยกันนะครับความพิเศษก็คือมันได้เสียงที่เยอะขึ้นนะครับเล่นเสียง chromatic ได้ด้วยแล้วก็หลายคนอาจจะมองว่า นี่เป็นขิมจีนหรือเปล่าต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ขิมจีนนะครับเป็นขิมของคนไทยเมื่อ 20 ปีที่แล้วด้วยซ้ำแล้วสภาพอันนี้คือแบบดีมากแล้วก็สายค่อนข้างที่จะแข็งแรง นะครับ คือบางคนบอกว่าเฮ้ยขิมจีนมันเหมือนอย่างนี้เลยต้องบอกเลยว่าการเริ่มต้นของขิมไทยอ่ะมันก็เริ่มต้นมาจากขิมจีนเนี่ยแหละคือเราเป็นญาติกันนะ แต่ว่าพอมาถึงเนี่ยเมื่อประมาณ50 ปี 60 ปีเนี่ยคนไทยก็เริ่มมีวิธีการวิวัฒนาการให้แตกต่างจากคนจีนคนจีนก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นขิมตัวนี้ character ที่มันออกมามันมีความต่างจากจีนก็คือว่ามันมีผมส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่ามันมีความแบบ ใส กังวานกุ้งกริ้งน่ารักมากกว่าของจีนนะครับแต่ของจีนก็จะมีความ aggressive ความเท่ของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับทั้งนี้อยู่ที่ผู้เล่นแล้วก็เทคนิคในการเลือกใช้ด้วยนะครับวันนี้ก็เลยมาขออนุญาตลูกค้ามารีวิวนะครับสนใจ service ขิมหรือว่าปรับแต่งอะไรเงี้ยลองทักเข้ามาในเพจได้เรามีทีมงานแล้วก็อาจารย์แล้วก็ช่างหลายๆท่านนะครับ ช่วยกันตอบลูกค้านะครับสำหรับคนที่เล่นดนตรีไทยเพื่อให้เราได้อัปเกรดเครื่องมือให้ตอบโจทย์กับการแสดงมากที่สุดครับวันนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ